สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ ตี 5นะครับผม ถามว่าทำไมผมตื่นเร็วนะวันนี้ตื่นเร็วเพราะว่าผมจะมาทำรายการไปเที่ยวนะจริงๆก่อนอื่นเราขอไปแต่งตัวก่อนเลยนะครับผม
I just wanna love who you really
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการแต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับออกมาจะเป็นประมาณนี้เลย ก็ เราต้องเตรียมตัวไปนะครับเพราะเราไปที่จังหวัดนครนายกนะครับบอกไว้ก่อนนครนายกเราจะไปที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับผมนายร้อยจปรนะครับผมซึ่งเป็นที่ที่พี่ผมนะสอบติดนะครับผมวันนี้ผมไปเยี่ยมพี่นะครับเราต้องไปกันนะครับแล้วผมจะถ่ายบรรยากาศตามข้างในโรงเรียนประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันดีกว่านะครับผมไป นี่เราได้มาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะครับผมก็ จะถ่ายคลิปนี้เป็นแนวบล็อกๆนิดนึงนะเพราะผมถ่ายกับครอบครัวด้วยนะมันก็เลยแบบ จะดูแบบบรรยากาศแบบเงียบๆอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันก็ต้องแบบ ทำตัวดีๆใช่ไหมอยู่ครอบครัวเราจะไม่หลุดไม่รั่วเหมือนอยู่ในคลิปแบบหน้าจอเกมนะครับผมตอนนี้ผมก็รอรถพ่อผมนะครับผมที่จะมาเอาผมขึ้นไปบนรถนะแล้วก็ไปเยี่ยมพี่นะครับผม ผมก็ได้เริ่มออกเดินทางนะครับแต่ว่าการเดินทางครั้งนี้ผมไปแวะซื้อกุ้งเผาก่อนนะครับผมประมาณ10 โลนะเพราะว่าไปกินกับคนหลายๆคนนะครับผม ออกเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้เราจะไปที่โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับที่จังหวัดนครนายกนี้นี่เองนะครับผมใช้เวลาในการเดินทางจริงๆเนี่ย 2-3 ชั่วโมงนะครับผมแล้วผมเดินทางถึงแล้วผมก็บอกก่อนอื่นเลยนะว่าข้างในเนี่ยรถเยอะมากครับเพราะว่ามีแต่คนแบบมาเยี่ยมลูกหลานกันนะครับผม
เขาแถบโน้นด้วยนะลูกนั่นแหละแถบตีนหนูน่ะ ไปหมดเลย
นะครับก็ถึงที่เรียบร้อยแล้ว <sighs> นะ ที่บรรยากาศนะครับในโรงเรียน นายร้อยนะครับ พี่ผมอยู่ข้างหน้านะ อ่ะ เยี่ยมนะเยี่ยมนะ เฮ้ย มันหนักนะของเนี่ยหนักมาก เราไป ลงอาหารนะครับผมลงอาหาร นะ ไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่โรงอาหารเลยนะครับผมว่า ข้างในเป็นไงบ้างนะ เชียน ช็อตตรงนี้ผมพูดไว้นะแต่ผมขอพากดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นฝนจะตกแล้วนะและลมมันแรงมากสรุปคือไม่ได้ยินเสียงกูเลยได้ยินเสียงลมกับเสียงคนอื่นซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามเลยรัวๆเลยนะครับผมและบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือตอนที่เขาจะเอานักเรียนในร้อยเนี่ยกลับเข้ากรมนะครับผมก็จะเป็นการจัดขบวนนะครับผมแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ตะโกนไปนะครับแล้วก็เข้ากรมไปนะครับผมเดี๋ยวขบวนเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเองเลยนะครับผม
กดแล้วค่อยๆดู นั่งได้
ก่อนกลับเนี่ยผมก็ได้ไปเยี่ยมชมสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับ ทหารคนไหนจะมาจับผมนะครับผมจะขโมยรถถังนะครับ
ใน GTA นะ
นะ <laughs> GTA จะขโมยรถถังนะครับติด5 ดาวเนี่ย นี่สภาพรถถังนะดู ไม่ใช่เขาใส่เกียร์ใส่เกียร์ไว้นะพร้อมพุ่ง อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
ไม่ติดอ่ะ
ล็อกไว้เจอเลย
อุ้ยเปิดได้เลยมันหนัก
ใช่เหรอ
เออ อ๋อของ
เราจะไม่ให้ช็อตนี้ลง YouTube นะครับผม เรา <laughs> จะไม่ทำช็อตนี้เราโดนจับนะครับผม นี่ครับกระบอกปืนก็เป็นอย่างนี้เลยข้างในนี่มันแคบแคบนิดนึงนะครับผม เคาะหน่อยนี่ ว่ากูโดนจับแน่เลยพี่อยู่อย่างเงี้ยตรงนู้นก็มีเครื่องบินนะ
มันแน่นยังวะ
แน่นดิเหล็กจริง
เรื่องมันน่าจะ เชื่อมอยู่นี่มั้ง
แข็งปัก
เฮ้ยมันเป็นเงี้ย
นี่ครับสภาพรถถังนะ ว่าจะปีนขึ้นไปเปิดแบบขับไปแบบรอบเมืองอะครับขับแบบรอบเมืองจังหวัดนี้จังหวัดนครนายกอะ ขับรอบเมืองเคยเห็นปะ เอารถถังขับรอบเมืองเลยอะ หล่อจัด
ปีนเลยปีนเลย
ปีนห่อปิดแล้วพอ
ไปดูเครื่องบินดีกว่า
ไปดูเครื่องบินดีกว่าไป นี่ครับดูครับผม จะอยู่ใต้ปีกนะ
ดูเครื่องยนต์มันดิ
เครื่องยนต์โดนรื้อหมดแล้ว
พอวะดิ
ยางเนี่ยแบนแตกเลย
เฮ้ยเครื่องยนต์เร็วไป
<laughs> นี่ รถทหารโหยังใหญ่ไอ้เวน ใหญ่เกิน
เฮ้ยเลยมีนี่นะ
อ๋อ
ตำรวจ
เออ มีฮอไหนหุ่นเฮ้ย โคเกิน ไปถ่ายรูปเซลฟี่กับมันปะ หล่อนะหล่อนะ นี่รถกันกระสุนแล้วเนี่ย
อืม
รถกันกระสุน
มันดูไม่เหมือนในนั่นเลยวะ
เหมือนในหนัง ประตูเปิดด้วยเนี่ย ดูหุ่นนี่ครับโอ้โหหุ่นหลายท่าด้วยนี่มีนั่งยิงนะยืนยิง นู่นพร้อมจะขึ้นจากฮอนะ นี่เป็นยิงบนอากาศนะผม
สมัยไหนเนี่ย
เออ เก่าอยู่ ติดฟิล์มดำด้วยเป็นไง มอไซค์ตำรวจนะ
ตึกปืนอะไรวะ
อะไรวะ TMP เปล่าใช่ป่ะในคลิปแอคชั่นอะ TMP จำได้เนี่ยปืนนี้เลย
อะไรเฮ้ยปืนมันหักนะว่า
TMP TMP ของปืนหักใช่ไหมเออ ไม่น่าใช่ TMP แหละ นู่น รถถังแบบเก่าแก่ เออ ฝนตกแล้วเหรอเออว่ะ มาถ่ายได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย ถ่ายไปไปไปมันหนักแล้ว
Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali.